กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ย เล่าเรื่อง อันความใคร่ความกำหนัดในราคี นั้นมากมีด้วยโทษมหาศาล เปรียบเหมือนไฟรุมร้อนในดวงมาร ทุกสถานผลาญใจให้เศร้าตรม ละราคะเสียได้ใจเบิกบาน สุขสราญหาญกล้าน่าชื่นชม ภายนอกสวยแต่ภายในเน่าเปลือกตรม ไม่คืนขมเพราะรู้จริงสิ่งทั้งปวง